มื้อนี้กับพ่อกับผมคือเก่าครับพรานแบ่งคนบ้านเหล็กใน มากับพรานมอดริมมูลครับกับพรานเต๋าคนในเมืองครับ มื้อนี้มาพรานในเมืองมาเขาโคกครับ
ล้มตายครับไม่เคยเป็นสักที
จักสิพ่อจักหางดูพี่น้องมื้อนี้
อันนี้ต้องมันหมาน
น่าสิมันอยู่ครับประเดิมครั้งแรกครับ ในเครือหนาม เดี๋ยวให้พรานมอดริมมูลเป็นคนขึ้นไปมุดพี่น้อง มุดเบิ่งว่า
มันยาปั๊บมีแต่น้ำ
หนามสิก่อหัวบ่ซั่น
ยังถือว่าขึ้นง่ายนะในกลางยังว่าเป็นช่องนะ
ไปครับเดี๋ยวไปชมกันทั้งต้นเลยพี่น้อง
ดีกว่าขึ้นแบบพี่ชายเจ๊ไงพี่ชายขึ้นลัง
ครับพี่น้องขึ้นมาฮอดทางแล้วพี่น้อง ก็กลัวที่ทางน้ำมาได้พี่น้องโอ้ ออกกลางคักเลย ผึ่งกระตอดครับ จะกระตอดยังกระโดดกระเดียวเถอะดู แล้วคือมันหยันมันไม่ได้ตอดผู้ใดแม่พี่น้อง มันได้ตอดเอาตอดเอาแม่ ถุงกันพี่น้อง ครับถุงไม้ครับ ใส่ถุงเก่าไว้ได้ครับเพราะถุงเก่าใส่แล้ว หางไงเติมอยู่พี่น้องหางนี่ เดี๋ยวน้ำมันโดนหลายก็ไม่ได้เด้ครับ มัน เราสิตอดไหมพี่น้อง เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวมันตอดนั่นตอดคอแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เจ็บเติบอยู่เด้ครับ เดี๋ยวจุดควันจังหน่อยครับพี่น้องมัน จังสิตอดแล้ว ผึ่งตอดกระดับดีดีเลยครับ ทางไหนบ่ตอดเนาะโอ้ย บ่มีดับพี่น้องควนจนเมาควนเจ้าของ ข่มควันก็ข่มบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ครับส่วนที่ครับหัวบางน้อยนึงครับ มัน เป็นกิ่งต่างๆไหมพี่น้อง โอ้ลมก็แห้งเลยครับ ผึ่งกระตอด เออโอ้ตอดพี่น้อง เจ็บอยู่ครับ พานมอดก็อยู่ตั้งแต่ท่านพี่น้องกระดืบขึ้นมาบ่ได้ ว่าจะให้พานมอดป่าดแล้วพานมอดขึ้นบ่ได้ต้นนี่ เออให้นอนรออยู่ตั้งต่ำ เดี๋ยวบ่ได้จับหัวหน้าหัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าจะได้หัวล้อหางหนาแล้วครับ ครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนี่ แต่บ่พอออเดอร์เขาได้ครับ ออเดอร์เขามาหลายอยู่ครับ บ่มีแต่น้ำผึ้งที่ส่งเขา นายพาน พี่ขอยำสักลูกหนึ่งเหรอ โอเค ครับ น้ำก็หัวใหญ่ๆดีอยู่ครับ เกสรก็บ่มีแม่พี่น้อง ทางน้ำขึ้นมาก็เมื่อยเติบอยู่ครับ เออ ยามพันเตาบอกย่างเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พานศึกมาหลายครับ หางกับหัวพี่น้อง ต้องกินต้องใส่ครับ ครับกันแรกครับงามๆอยู่ครับ ครับกันที่สองครับ งามดีอยู่ครับ งามหน่อยพูดไหมพี่น้อง ลูกงาม เดี๋ยวหาหูห้วยก็ลงกันพี่น้อง เดี๋ยวไว้จักหน่อยพี่น้องเพื่อมันอยู่ ที่หน้าที่หลังจะได้มาเมียนใหม่อีกเทื่อนึงไหมครับ คันไผเห็นขึ้นก้อนก็ปล่อยเขาครับ ไปครับพี่น้องลงไปหาห้างใหม่ครับ ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านนะพี่น้อง ได้แค่สองห้างครับ ห้างกับบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง สองห้างสามห้างครับ ห้างหนึ่งก็ อยู่ในน้ำครับเดือดท้ายได้แค่ห้างเดียว มันกิ่งมันโหดโผด น้ำก็พอได้อยู่ครับ ตามห้างก็ได้ค่ากับเขาวอยู่ได้พี่น้อง หัวใหญ่ๆอยู่ครับนี่หัวนี่ ผู้ซอยยืนถ่ายอยู่รถได้พี่น้อง แยกกันมากับพานหมอดริมมูลแล้วก็พานเต่า กลับบ้านนะครับกับห้างขาวๆกัน ให้น้องไปส่งนะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดธุระต่อครับ มีงานเทปูนกับบ้าน เพิ่นเฒ่าเฮ็ดบ่ไหวไหมครับก็ให้เพิ่นเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆรอ อันใดหนักๆแน่ก็ กลับไปเฮ็ดซอยครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยเด้อครับเด้อ ไปครับกลับบ้านพี่น้อง สวัสดีครับ